สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะฮะเนาะ วันนี้ก็พาพี่น้องเนาะมาดูสวนฟักทองนะฮะ ก็ โอ้ เริ่มออกดอกเยอะเลยนะฮะพี่น้อง นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ฟักทองออกลูกแล้วนะฮะ ก็กำลังออกดอกออกลูกนะฮะ เยอะทีเดียวเนาะ โอ้ ออกลูกเยอะเลยนะ FC นี่ นี่นะ โอ้ ใช้ได้ ใช้ได้นะครับ ส่วนไปดูแตงไทยนะฮะ ออกลูกหรือยังนะครับ <coughs> แตงไทยยังนะฮะ ฟักหอม โอ้ นี่ ข้าวโพดก็ มันแตกยอดออกมาเนาะ โอ้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง FC <laughs> นะ <coughs> นี่ ส่วนโครงการนะ ทำศาลาของพวกเราเนาะ ก็ <laughs> เมื่อวานนี้ก็ช่วงบ่ายเนาะ ไม่ได้ทำเลยนะฮะ ก็ซึ่งเนาะ ช่วงบ่ายนั้นเราพา อู้ ไม่ได้เก็บ เราพาน้องมาต่อยนะ ไปธุระนะ ที่สกลนครนะฮะ วันนี้ก็เตรียมตัวนะฮะ ที่จะเดินทางไปที่โรงพยาบาลอำเภอดงหลวงเนาะ เพื่อที่จะไปพาน้องมาต่อยเนาะ ไปขอใบรับรองแพทย์นะฮะ เดี๋ยวโครงการตรงนี้นะ ว่างๆ ค่อยมาทำนะฮะ นี่เนาะทุกท่าน ด้านหน้านะฮะ ใช้เป็นท่อนะฮะ ท่อ 80 นะฮะ FC นะ ท่อ 80 ความกว้างนะฮะ ความกว้างก็ 2 เมตร 50 เนาะ เดี๋ยวผมจะขยับเข้ามาให้มันเหลือ 2 เมตร 40 นะ ให้มันพอดีกับแผ่นวีว่าบอร์ดเนาะ สองแผ่นพอดีนะฮะ มันก็จะพอดีเนาะ ความยาว 2 เมตร 40 นะ เอาเป็น 2 เมตร 40 มณฑลเนาะ ทุกท่าน นี่ เดี๋ยวเราก็ต่อออกปีกเนาะ อ่ะ เรารอดูนะฮะ FC ส่วนเสาด้านหลังนะฮะ ตอนแรกผมคิดว่าจะใช้เป็นเสาปูนนะฮะ ที่มันเหลืออยู่หน้าบ้านของผมเนาะ ก็คิดไปคิดมา โอ้ ถ้าใช้เป็นเสาปูนเนาะ มันจะได้ตัดเสาทิ้งนะฮะ FC เสียดายนะ เสียดายนะ ซึ่งเสานี่ ความสูงนะฮะ ประมาณ 3 เมตรเท่านั้นนะฮะ มันกระเทินเนาะ มันบ่กระเทินนะฮะ ก็นะ ก็มันกระเทิน ก็เลยจะใช้เป็นเหล็กนะฮะ เหล็กกองสี่นะ ที่พวกเรามีอยู่เนาะนะ เหล็กกองสี่แล้วก็ตัดเป็นสองเส้นนะ มาประกบกันนะ แล้วก็เชื่อมเชื่อมเชื่อม อย่างที่พวกเราเคยทำมาก่อนเนาะนะ ด้านหลังนะฮะ นี่ <coughs> นี่ครับ ก็จะไม่ทำทรง เขาเรียกว่าทรงอะไรนี่ ทรงหมาแหงนนะฮะ นะ ก็จะทำเป็น เขาเรียกว่าทรงอะไร ทรงจั่วบ่พี่น้องนะ ทรงจั่ว ทรงจั่วแล้วเนาะ ทุกท่านนะ นี่ ก็จะประมาณนี้เนาะ ตรงนี้นะ แล้วก็ต่อปีกออกนะฮะ FC นะ ทำเป็นที่นั่งเนาะ ทุกท่าน นี่ เดี๋ยวตรงนี้นะฮะ ผมจะไถดินเนาะ จากนานี่แหละ ขึ้นมา ถูขึ้นมานะฮะ ให้มันมีตรงนี้กว้างๆ หน่อยนะฮะ นะ ตอนแรกก็ว่าจะใช้เป็นท่อเดียวนะฮะ โอ้ มันต่ำเกินไปเนาะ แล้วทีนี้นี่มันจะเกิดความชื้นนะฮะ ถ้ามันต่ำนะครับ เอาสูงๆ หน่อยนะฮะ FC เอาสูงๆ หน่อยนะ ก็คล้ายๆ นะ ตรงนี้นี่ คล้ายๆ ที่ผมทำยุ้งข้าวเนาะ นะฮะ ก็จะเทปูนใส่นะฮะ นะ รอดูความสำเร็จนะฮะ FC นะว่างๆนะ เราก็ต้องหาอะไรทำนะฮะ FC อย่าปล่อยให้เวลาว่างนะ มันไร้ประโยชน์นะฮะ FC เนาะ คิดนะครับ ต้อง โอ้ย ทำอะไรดีเนาะ เนาะ ก็เลยมาอันนี้ก่อนนะฮะ เพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างที่ผมว่าเนาะ นะ เรื่องโครงการก็พักไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าให้มันพาน้องมาต่อยไปสอบก่อนนะฮะ FC นะ เพื่อทำเพื่อลูกก่อนนะ ช่วงนี้นะ FC เดี๋ยวค่อยไปทำเพื่อสังคมนะฮะ <laughs> เนาะ โอ้ ช่วงหน้าร้อนเนาะทุกท่าน เรามานั่งนอนพักผ่อนนะฮะ FC นะ มันก็วิวสวยงามนะ เพราะว่าต่อไปนะฮะ วิวข้างบ้านนะ ที่สวนยางเล็กๆ ที่เขาปลูกนะ ต่อไปมันจะไม่เห็นภูเขาแล้วนะ แล้วทีนี้นะ ผมก็จะพาพี่น้องเนาะ เวลาถ่ายคลิปไลฟ์สดนะฮะ ก็จะลงมาอยู่ตรงนี้นะฮะ FC นะ อยู่ตรงนี้นะ ส่วนคอกหมูเก่านะฮะ เดี๋ยวทำตรงนี้เสร็จปุ๊บนะฮะ ก็จะพากันรื้อออกนะฮะ FC เนาะ พากันรื้อทิ้งนะฮะ นะ <coughs> เอ้า คลิปนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่เนาะ พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะ พูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ คลิปนี้สวัสดีครับ